สวัสดีค่ะเพื่อนๆ จินมาแล้วนะคะ วันนี้จินจะมาพูดในหัวข้อที่ว่า เช็คด่วน 18 สัญญาณว่าที่บ่งบอกว่านี่แหละ เราเจอเนื้อคู่แล้วนะคะ เราลองมาฟังกันดูนะคะ เขาบอกว่าตามความเชื่อแล้วเนี่ย เขาว่ากันว่าเรามักจะมีเนื้อคู่ หรือคนที่พระเจ้ากำหนด ให้คู่กันมาตั้งแต่ก่อนเกิดแล้ว แม้ว่าคนส่วนใหญ่จะคิดว่าเนื้อคู่คือคนที่เราร่วมลงหลักปักฐานด้วยความสุขความเต็มใจก็เถิด แต่ว่าเนื้อคู่จริงๆแล้วก็คือคนที่ตั้งใจจะช่วยให้เราเติมเต็มความเป็นตัวเองนะคะ และแน่นอนว่าเนื้อคู่นั้นน่ะ เติมเต็มซึ่งกันและกัน เราไม่สามารถบรรลุเป้าหมายในชีวิตได้เพียงลำพังนะคะ ทุกคนล้วนต้องการใครสักคนที่จะมาทำให้เรากลายเป็นคนที่ดีขึ้น ทั้งนั้น แต่นี่ก็ไม่ใช่ความสุขที่สมบูรณ์แบบเสมอไปนะคะ และถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ถูกตาต้องใจเนื้อคู่ของเราตั้งแต่แรกพบ แต่เราก็มักจะมีเซนส์บางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกว่าคนนี้แหละใช่นะคะ ไม่นับพวกหน้าตาดีที่เราชื่นชอบกันหรอกนะ เอาล่ะ ถ้าสาวๆเปิดใจไม่นับพวก สเปครูปหล่อ บ้านรวยอะไรทำนองนั้น ก็ลองมาเช็คกันดูว่า หวานใจตัวจริงของเราจะใช่เนื้อคู่หรือเปล่า นะ หรือสาวๆอาจจะเป็นผู้โชคดีที่คบอยู่เป็นเนื้อคู่ที่แท้ ลองไปดู 18 สัญญาณที่บ่งบอกว่าเราเจอเนื้อคู่แล้วนะคะ ข้อที่1นะคะ เขาบอกว่าเราสามารถรู้ได้เลย ก็หมายความว่าจะมีบางสิ่งบางอย่างในตัวเราบอกว่าคนนี้แหละใช่เลย แต่ ไม่ใช่การมโนนะจ๊ะ เหมือนมีพลังบางอย่างมาทำให้สาวๆไม่ ยึดติดกับสิ่งต่างๆที่เคยคาดหวังไว้ แถมยังทำให้เราเป็นตัวของตัวเองแบบไม่น่าเชื่อนะคะ 2 เคยโคจรมาพบกันก่อนหน้านี้แล้วนะคะ เนื้อคู่คือคนที่เราเคยพบเจอมาก่อนหน้านี้ แล้วอาจจะไม่ได้รู้จักหรือติดต่อกัน แต่เธอและเขาจะเคยอยู่ในสถานที่เดียวกัน เวลาเดียวกันมาก่อน สาวๆจะยังไม่รู้จักเขาถ้ายังไม่ถึงเวลาที่เหมาะสม จึงจะเชื่อมโยงไปถึงข้อต่อไปนี้นะคะ ข้อที่3 เธอและเขาเจอกันในเวลาที่เหมาะสมนะคะ เราทั้งคู่ต่างจะต้องมีเวลาและความพร้อมในการเจอเนื้อคู่อยู่แล้ว อาจจะหมายถึงว่าสาวๆจะต้องผ่านการมีรักห่วยๆมาก่อน เสียใจร้องไห้เป็นโสด หันกลับมารักตัวเอง เมื่อนั้นแหละความรักดีๆหรือสิ่งที่เรียกว่าเนื้อคู่จะเข้ามาในเวลาที่เหมาะสมอย่างแน่นอนนะคะ 4. พื้นที่ที่สงบเงียบคือที่โปรดของเราทั้งคู่นะคะ ใช้เวลาเงียบๆอยู่ด้วยกันในพื้นที่ที่แสนอบอุ่น อย่างเช่น หมกตัวเองอยู่ในผ้าห่มในช่วงคืนหน้าหนาว หรือจะอ่านหนังสืออยู่ในห้องเดียวกัน หรือในช่วงเวลาขับรถ ทั้งคู่มักจะมีพื้นที่เงียบๆ แต่รู้สึกสุขใจเมื่ออยู่ใกล้กันนะคะ ข้อที่ 5 เราสามารถได้ยินความคิดของอีกคนภายใต้ความเงียบได้นะคะสำหรับเนื้อคู่แล้วเรามักจะมีความผูกพันที่เราสามารถรู้สึกได้ยินว่าคนรักของเรากำลังคิดอะไรอยู่ แม้ว่าเขาจะไม่ได้พูดออกมาก็ตามนะคะ 6. เรารับรู้ได้จากความเจ็บปวดของกันและกัน เธอทั้งคู่เอาใจใส่กันและกัน และรู้จักกันดีพอ อย่างที่สองคือ เมื่อเขาเปิดประตูเข้ามา เราสามารถบอกได้เลยว่าวันนี้เขารู้สึกอย่างไร เธอทั้งคู่สัมผัสได้ถึงความต้องการของกันและกัน ไม่ว่าจะเป็นความเศร้า ความวิตกกังวล หรือความเครียด เธอทั้งคู่ยังร่วมแบ่งปันความสุขให้กันและกันอีกด้วยนะคะ ข้อที่ 7 เรารู้ถึงจุดบกพร่องและข้อดีในตัวเขานะคะ นั่นแหละใช่เลยจุดบกพร่องของเราทุกคนล้วนมีข้อดีทั้งนั้น ทุกสิ่งทุกอย่างมีทั้งด้านดีและด้านไม่ดี มันคือหน้าที่ของเราที่จะมองข้อดีในข้อเสีย และเรามักจะเจอประโยคในข้อเสียนั้นเสมอ เช่น คนที่ดื้อดึงคือคนที่ตัดสินใจได้ดี คนที่เป็นนักจัดการก็มักจะจ่ายบิลค่าน้ำค่าไฟตรงเวลาเสมอ อะไรทำนองนั้นแหละนะ 8 มีเป้าหมายในชีวิตร่วมกัน อย่างที่เขาว่าคนรักกันจะต้องมีศีลเสมอกัน มีเป้าหมายร่วมกัน เราอาจจะมีทางที่แตกต่างในการบรรลุไปถึงเป้าหมายนั้น แต่ว่าเราทั้งคู่ต้องการสิ่งเดียวกันและผลลัพธ์เดียวกันนะคะ 9 ไม่รู้สึกกลัวที่จะต้องเริ่มบทสนทนา บทสนทนาเป็นสิ่งที่ท้าทายอย่างหนึ่ง การแสดงออกถึงความกังวลหรือความพยายามในการตัดสินใจ คือความน่าอึดอัดอย่างหนึ่ง คู่แท้จะรู้เสมอว่าถ้าเขาช่วยเราตัดสินใจและลงมือไปทำด้วยกัน จะเป็นอะไรที่ work สุดๆนะคะ 10 สาวๆไม่เคยถูกเรียกร้องความสนใจในเวลาที่เขาอยู่คนเดียวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่วงเวลาที่หนุ่มๆไปตีเทนนิส หรือ เป็น weekend party ของสาวๆ เธอทั้งคู่ต่างเคารพอิสระของกันและกัน และรู้ว่าเวลาส่วนตัวนั้นสำคัญแค่ไหนนะคะ 11 ไม่เคยรู้สึกหึงหวงกัน สาวสวยในออฟฟิศ เขาหรือแม้แต่เทรนเนอร์หนุ่มส่วนตัวสุดฮอตไม่ได้เป็นปัญหาในความสัมพันธ์ของเธอ เพราะสาวๆจะมั่นใจได้เลยว่าเราเป็นหนึ่งเดียวในใจเขานะคะ 12 เคารพความคิดเห็นและความแตกต่างของกันและกัน เธอรู้ว่าเธอมีความเห็นที่แตกต่างบ่อยครั้ง แต่คนรักของเรามักจะมีความคิดเห็นที่ตรงกันข้าม และนี่คือเวลาแห่งความท้าทาย และนี่คือเวลาที่เราปล่อยให้คนอื่นมาเติมเต็มเรา เธอยังคงมีความคิดเป็นของตัวเอง แต่แทนที่จะตัดสินว่าเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย เราควรคำนึงถึงอีกระดับหนึ่งของความสัมพันธ์ที่เราเคารพซึ่งกันและกัน เรารับฟังและให้เกียรติความแตกต่างนะคะ 13 ไม่โวยวายสาปแช่ง หรือข่มขู่กันและกันด้วยการหย่าร้างหรือเลิกลา แน่นอนว่าเราอาจจะรู้สึกโกรธเวลาที่ทะเลาะหรือมีปัญหากัน คนเราทุกคนต่างทำร้ายกันและกันโดยไม่ได้ตั้งใจ แต่คู่แท้นั้นจะไม่หยาบคายและทำให้เราเจ็บปวด จำไว้นะคะ 14 เรารู้จักให้ เพราะเราอยากให้คนรักมีความสุข การให้สามารถทำให้เกิดความสัมพันธ์ที่ดี ต้องพึ่งพากัน ความสัมพันธ์แบบป่วยๆ แต่คู่แท้ จะ มีความตั้งใจที่จะให้ความสุขแก่คนรักของตัวเองเท่านั้น 15 เรารู้จักที่จะขอโทษ มันไม่ง่ายเลยที่จะพูดคำว่าขอโทษหรือยอมรับว่าเราทำร้ายคนที่เรารัก คู่แท้จะตระหนักได้ว่าการกระทำและคำพูดของเขาสร้างความเจ็บปวด แม้ว่าในทุก มุมของเขา เราอาจจะมองว่ามันคือความถูกต้อง ถ้าคนรักของเขาต้องเจ็บปวด เขาก็พร้อมจะเอ่ยคำขอโทษอย่างง่ายดายจากสิ่งที่เขาทำลงไปนะคะ ข้อ 16 เราจะเลือกแต่งงานกับเขาอีกครั้งไม่ว่ายังไงก็ตามนะคะก็คือว่าเธอจะรู้ว่า เขาคือหนึ่งเดียวในดวงใจ แม้ว่าจะผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากขนาดไหน เธอก็จะเลือกเขาเสมอ เธอจะมองเห็น สิ่งที่ดีที่สุดในตัวเขาเสมอ นะคะ 17 เธอทั้งคู่เติมเต็มซึ่งกันและกัน ไม่มีใครที่เกิดมา perfect ไปซะทุกอย่าง เราทุกคนต่างมีจุดแข็งและจุดอ่อนด้วยกันทั้งนั้น แต่คู่แท้จะเติมเต็มให้กันและกัน เหมือนหยินหยางที่มีความกลมกลืนเป็นหนึ่งเดียวอย่างสมบูรณ์แบบ คู่แท้มักจะมีสิ่งตรงข้ามที่เรามองหา เพื่อมาเติมส่วนที่ขาดหายนั่นเอง ข้อที่ 18 แค่อยู่ในอ้อมกอดของกันและกัน ก็สามารถขจัดความเครียดและความกังวลต่างๆได้นะคะ ไม่มีที่ไหนในโลกที่เราอยากจะใช้เวลาก่อนนอน นอกจากอ้อมกอดของคู่แท้ ถ้าสาวๆมีวันที่เหนื่อยล้ามา ไม่ว่าจะฝนตกรถติด ไฟกับเจ้านาย หรือพลาดรถไฟในช่วงเวลาเร่งรีบ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในแต่ละวัน แต่แค่สาวๆกอดเขาก็รับรู้ได้ถึงความอบอุ่นในหัวใจ ความสงบที่สาวๆสามารถสัมผัสได้ ไม่ต้องมีคำไหนมาบรรยายทั้งนั้น แค่อยู่ด้วยกัน เงียบแค่นี้ก็มีความสุขสุดๆแล้วนะคะ ว่าแล้วสาวๆต้องหันไปเช็คหนุ่มๆข้างๆแล้วแหละว่า คนของเราใช่เนื้อคู่หรือเปล่านะ สาวโสดคนไหนยังไม่เจอไม่ต้องน้อยใจไปนะคะ ถ้าไม่ได้คู่แท้ แบบนี้อยู่โสดๆสวยๆแบบนี้ก็คงจะดีกว่ากันเยอะใช่ไหมคะ ยังไงแล้วนะคะ ลองเช็คกันดูนะคะ ว่าใน 18 ข้อนี้เรามีส่วน ใน 18 ข้อนี้บ้างหรือเปล่านะคะ ยังไงแล้วคลิปนี้จิน ขอจบแต่เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ